ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงเรื่องราววงใน ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราววงในของเรื่อง Black Clover ตอนที่ สามร้อยสี่สิบห้า กันเนาะ ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยมีการต่อสู้อันดุเดือดเลือดพล่านไปอย่างมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการฝึกของแอสตาที่ต้องมาปะทะร่างกายกับริวเซนที่แข็งแกร่งมากที่สุด ก็คือริวเซนโนหนึ่งนั่นเอง และอีกทางด้านหนึ่งก็จะเป็นการปะทะร่างกายกันระหว่าง ห้า ริวเซนกับพวกแก๊งพาลาดินที่นำมาโดยซิสเตอร์ลิลลี่ที่มีการปลุกมังกรห้าหัวขึ้นมาด้วยนั่นเองซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมรับชมกันแล้วนะก็ก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าบาย เรื่องแรกครับแอสตาปะทะริวเซนที่แข็งแกร่งที่สุดก็เรียกได้ว่าการต่อสู้ของแอสตาในครั้งนี้หนักเสียยิ่งกว่าตอนที่สู้กับอิจิกะซะอีกนะครับเพราะว่าริวเซนคนนี้ที่มาเป็นคนฝึกซ้อมด้วยลำแข้งให้กับแอสตาในคราวนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งไปอย่างมากโดยเฉพาะความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพนี่ถือได้ว่าน่าจะเป็นมนุษย์ที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดเลยก็ว่าได้อะนะเพราะเพียงแค่หมัดเปล่าๆก็สามารถกดแอสตาร่างยูไนท์ให้ติดกับผนังได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวหรือก็คือจะบอกว่าการต่อสู้ในครั้งนี้สำหรับแอสตาแล้วไม่มีทางที่จะชนะริวเซนที่แข็งแกร่งที่สุดคนนี้ได้เลยแม้แต่น้อยเพราะไม่ว่าแอสตาจะทำยังไงก็ไม่สามารถปัดป้องการโจมตีของริวเซนที่แข็งแกร่งที่สุดได้เลยก็แบบจะว่ายังไงดีนะครับแค่ได้ความเร็วเพียงอย่างเดียวริวเซนที่แข็งแกร่งที่สุดคนนี้ก็มีความเร็วมากกว่าแอสตาร่างยูไนท์ไปอย่างมากไปแล้วก็เลยไม่ต้องมาคิดถึงเรื่องพละกำลังทางด้านกายภาพเลยนะครับว่าแอสตาเนี่ยมันจะไปเทียบได้ยังไงแต่พอสู้กันไปสู้กันมาก็เหมือนว่าริวเซนคนนี้เนี่ยจะรู้สาเหตุแล้วนะครับว่าทำไมแอสตานั้นน่ะถึงยังได้กรากเกลื่อนได้มากมายถึงเพียงนี้ถึงแม้จะสามารถใช้เซตเทนได้แล้วก็ตามริวเซนที่แข็งแกร่งที่สุดคนนี้เนี่ยก็เลยแนะนำแอสตาไปว่าจริงๆแล้วนั่นน่ะแอสตานั้นก็ไม่ได้กากเกลื่อนอะไรหรอกแต่ที่แอสตาเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าดาบของแอสตานั้นน่ะมีความลังเลไปอย่างมากหรือจะพูดอีกในนึงก็คือในช่วงเวลาเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวที่แอสตานั้นกำลังจะใช้เซตเทนแอสตาก็จะมีความคิดฟุ้งซ่านอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวก็เลยทำให้การใช้เซตเทนนั้นไม่ได้เฉียบขาดรุนแรงเปี้ยงป้าเหมือนกับริวเซนคนอื่นๆที่ใช้เซตเทนได้เหมือนกัน และก็ด้วยความที่ริวเซนที่แข็งแกร่งที่สุดได้รู้ถึงจุดบกพร่องอันยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งในการใช้เซตเทนของแอสตาได้เข้าไปแบบนี้เขาก็ได้เข้าใจในทันทีเลยนะครับว่าทำไมริวยะนั้นน่ะถึงต้องคะยั้นคะยอเขาให้มาฝึกแอสตาให้จงได้นั่นก็เป็นเพราะว่าในอดีตริวเซนที่แข็งแกร่งที่สุดคนนี้ก็เคยเป็นอย่างแอสตามาก่อนเหมือนกันคือจะมีความลังเลอิอะอุอะนูนีนั่นก็เลยใช้เซตเทนให้ดีๆไม่ได้สักที ดังนั้นคนที่จะชี้ทางสว่างให้แก่แอสตาในการใช้เซตเทนให้จงได้นั้น ก็มีเพียงแค่ริวเซนที่แข็งแกร่งที่สุดคนนี้เท่านั้นเอง อารมณ์ประมาณว่าคนที่เคยประสบปัญหามาแบบเดียวกัน ก็น่าจะมีวิธีการอะไรบางอย่างในการแก้ปัญหานั้นๆได้ละมั้งครับ น่าจะประมาณนั้นนะซึ่งพอแอสตาได้ยินคำพูดของริวเซนที่แข็งแกร่งที่สุดกระแทกหูเข้าไปแบบนี้เขาก็ฉุกคิดได้ขึ้นมาในทันทีเลยนะครับว่าที่ริวเซนที่แข็งแกร่งที่สุดพูดออกมานั้นน่ะมันก็เป็นความจริงอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวนะเพราะในช่วงเวลาที่แอสตากำลังใช้เซตเทนหรือในขณะที่แอสตากำลังใช้เซตเทนอยู่นั้นเรื่องราวที่ทำให้เขาฟุ้งซ่านมันก็ผุดขึ้นมาจริงๆโดยเฉพาะเรื่องที่ตัวเขาไม่สามารถช่วยซิสเตอร์ลิลลี่จากเงื้อมือของจูเลียมหรือว่าลูเซียสเอาไว้ได้นี่ผุดขึ้นมาเป็นเรื่องฟุ้งซ่านโนหนึ่งเลยแหละครับก็แบบแอสตานั้นน่ะชอบนึกถึงเรื่องนี้และก็มีการยก yuno ขึ้นมาเปรียบเทียบแบบเสมอๆว่าถ้าเกิดเป็น yuno นั้นน่ะจะต้องสามารถช่วยซิสเตอร์ลิลลี่เอาไว้ได้อย่างแน่นอนและถ้าเกิดเป็น yuno ก็คงจะไม่มาพ่ายแพ้ให้กับจูเลียมหรือว่าลูเซียสได้ง่ายดายอะไรแบบนี้แล้วก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่มีการยก yuno ขึ้นมาเปรียบเทียบอีกบ้าบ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 าหรือคือจะบอกว่าแอสตานั้นน่ะกำลังด้อยค่าตัวเองอยู่อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับอารมณ์แบบถึงแม้ว่าปากของแอสตาจะบอกว่า yuno เหนือกว่าจะไม่เป็นไรแต่ในใจจริงๆของเขานั้นน่ะก็ยังน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวก็ช่างเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับสำหรับแอสตาที่คิดว่า yuno นั้นน่ะแข็งแกร่งกว่าตัวเองไปอย่างมากทั้งนั้นที่ในความเป็นจริงแล้ว yuno นั้นก็ไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากกว่าแอสตาอะไรมากมายขนาดนั้นหรือคือจะบอกว่าต่อให้ yuno มาสู้กับจูเลียมหรือว่าลูเซียสแทนแอสตาจริงๆยังไงยังไงผมก็ว่า yuno เนี่ยก็แพ้จูเลียมหรือว่าลูเซียสอยู่ดีนั่นแหละครับและพอเรื่องราวมันมาทรงนี้พวกเราคงต้องมารอดูกันเลยครับว่าแอสตานั้นน่ะจะสามารถก้าวข้ามความฟุ้งซ่านที่อยู่ในหัวของตัวเองไปได้หรือไม่เพราะถ้าเกิดยังไม่สามารถก้าวข้ามความฟุ้งซ่านที่ผุดขึ้นมาในหัวได้ยังไงยังไงชาตินี้ทั้งชาติแอสตาก็ไม่สามารถใช้เซตเทนได้อย่างรุนแรงเปี้ยงป้างดุดันโหดเหี้ยมเหมือนกับริวเซนคนอื่นๆได้หรอกครับก็ใช่เป็นอะไรที่น่าลุ้นน่าติดตามมากนะสำหรับความเก่งกาจของแอสตาในอนาคตเนี่ยเรื่องที่สองครับความสามารถของนักรีกีตาร์โนหนึ่งของดินแดนฮิโนคุนิคือเรียกได้ว่าเรื่องราวความสามารถของริวเซนคนนี้นี่ที่นั่งอยู่บนต้นไม้แล้วก็รีกีตาร์ไปรีกีตาร์มาบรรเลงเพลงร็อกอย่างเมามันเนี่ยก็จะเป็นความสามารถที่แปลกพิลึกกึกกือนะเพราะพลังอาคมของบุคคลนี้มีพลังถึงสองแบบในหนึ่งอาคมกันเลยทีเดียวก็คือพลังแบบแรกจะเป็นพลังในการรักษาส่วนอีกพลังหนึ่งก็จะเป็นพลังที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับบุคคลที่เป็นเป้าหมายได้และพลังทั้งสองแบบนี้จะยังทำงานต่อไปเรื่อยๆตราบใดที่นักรีกีตาร์โนหนึ่งคนนี้ยังคงรีกีตาร์อย่างเมามันอยู่หรือคือจะบอกว่าพลังอาคมของคนนี้นั้นจะทำงานแบบตลอดเวลาตราบใดที่ยังรีกีตาร์แบบไม่มีหยุดพักนั่นเองซึ่งไอ้พลังแบบนี้นี่ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าแม่งโคตรจะโกงคือมันมีที่ไหนอะครับฮิลไปด้วยแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพไปด้วยอะเหลือเชื่อจริงๆ impossible แต่ทีนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าความสามารถของไอ้บุคคลคนนี้ยังไม่น่าจะมีเพียงแค่เท่านี้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าสามารถเลือกเป้าหมายได้แค่คนเดียวหรือว่าเลือกเป้าหมายได้เป็นกลุ่มซึ่งถ้าหากความสามารถนี้เลือกเป้าหมายได้เป็นกลุ่มก็แสดงว่า แก๊งเจ็ดริวเซนนั้นน่ะเมื่อได้ยินเสียงบรรเลงเพลงร็อกจากกีตาร์ของนักรีดกีตาร์คนนี้เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเก่งกันขึ้นแบบยกเซตกันเลยทีเดียวนะคือจากที่เก่งอยู่แต่เดิมแล้วก็ยังแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกคือดีไม่ดีเนี่ยผมมองว่าแก๊งเจริวเซนพอได้รับ buff เข้าไปแล้วบางทีอาจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าแก๊งพาลาดินก็เป็นไปได้นะครับก็แบบถึงแม้ว่าพลังจะน้อยกว่าอยู่นิดหน่อยอะไรประมาณนี้แต่พอได้รับการฮิวไปเรื่อยๆรักษาไปเรื่อยๆก็สามารถจะยืนระยะแล้วก็ต่อสู้ได้อย่างดุเดือดเลือดพล่านจนชนะได้ในที่สุดนั่นเองก็ช่างเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีความสามารถที่น่าสะพรึงกลัวซะจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างเลยนะครับสำหรับนักรีดกีตาร์โนหนึ่งของดินแดนฮิโนคุนิคนนี้เรื่องที่สามครับเรื่องราวของสาวน้อยไบโพล่าก็เรียกได้ว่าเรื่องราวของเธอคนนี้นี่เป็นอะไรที่มีความดุเดือดเลือดพล่านไปอย่างมากเลยทีเดียวนะในมุมมองของนิสัยของตัวเธอเนี่ยคือในตอนแรกจากในตอนที่แล้วนะครับที่เห็นภาพเธอนั้นน่ะยืนติ๋มๆอยู่บนหลังคากับแก๊งเจริวเซนคนอื่นๆแต่พอมาในตอนนี้หลังจากที่มีการพูดคุยกับซิสเตอร์ลิลลี่รวมถึงอิจิกะเข้าไปแล้วเนี่ยเธอก็มีนิสัยที่แตกต่างกับในตอนที่แล้วอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวและถ้าเกิดท่านผู้ชมถามว่าทำไมนิสัยของสาวน้อยไบโพล่าคนนี้ถึงแตกต่างกับในตอนที่แล้วมากมายขนาดนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเธอนั้นน่ะมีการชักดาบออกมาจากฝักนั่นเองนะครับหรือก็คือจะบอกว่าการชักดาบของสาวน้อยไบโพล่านั้นก็คือ trigger ในการเปลี่ยนนิสัยของเธอนั่นเองคือตามปกติแล้วในเวลาที่เธอยังไม่ชักดาบก็จะเป็นคนที่ติ๋มๆเงียบๆขี้อายขี้อายอารมณ์แบบเกรแห่งหน่วยกระทิงดำอะไรประมาณนี้แต่พอมีการชักดาบออกมาจากฝักไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนิสัยของเธอจะกลายเป็นผีบ้าปีศาจร้ายที่ต้องการจะฆ่าล้างโคตรศัตรูให้สิ้นซากกันเลยทีเดียวคือเห็นเลือดเนี่ยตัวเธอนั้นน่ะชอบชอบอารมณ์แบบเลือดเนี่ยมันคือศิลปะอะไรประมาณนั้นนะครับหรือจะพูดอีกในหนึ่งก็คือตราบใดที่สาวน้อยไบโพล่าคนนี้ยังไม่ได้ทำลายล้างศัตรูให้สิ้นซากหรือว่าตัวเองโดนตบลงไปนอนกองกับพื้นเนี่ยนิสัยผีบ้าปีศาจร้ายแบบนี้ก็ยังคงจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่ยังไม่ถูกจัดการหรือว่าปราบศัตรูได้แล้วก็เก็บดาบไปอะนะส่วนทางด้านความสามารถของสาวน้อยไบโพล่าคนนี้ก็ไปสุดและอยู่ที่บ่อน้ำเหมือนกับนิสัยของเธอเช่นกันนะครับเพราะพอเธอชักดาบออกมาปุ๊บและเปลี่ยนนิสัยเป็นผีบ้าปีศาจร้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเธอก็มีความสามารถในระดับที่ว่าสามารถเข้าไปฟันหน้าของซิสเตอร์ลิลลี่ที่อยู่ในโหมดพาลาดินได้อย่างง่ายดายแบบน่าเหลือเชื่อจริงๆ impossible ได้เลยนะครับคือแบบโคตรเร็วว่องไวรับใช้ประชาชนไปอย่างมากเลยทีเดียวนะไอ้นิสัยผีบ้าปีศาจร้ายของสาวน้อยไบโพล่าคนนี้คือแบบมาเร็วมากขนาดที่ว่าซิสเตอร์ลิลลี่โหมดพาลาดินเนี่ยยังไม่ทันรู้ตัวเลยนะครับว่าตัวเองนั้นน่ะโดนฟันเข้าไปแล้วคือกว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็โดนฟันจนเลือดพุ่งเขาหักกระเด็นกระดอนกระดอกกระเดี่ยออกมาแล้วนะครับสำหรับซิสเตอร์ลิลลี่เนี่ยแต่ก็ด้วยความที่ซิสเตอร์ลิลลี่นั้นน่ะอยู่ในโหมดพาลาดินที่มีความโคตรจะขี้โกงไปอย่างมากนะครับซิสเตอร์ลิลลี่ก็เลยมีพลังในการรักษาฟื้นฟูร่างกายของตัวเองอะนะก็เลยกลับมาครบ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังเดิม อารมณ์แบบไร้รอยขีดข่วนไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นยิ่งกว่าชุดเครื่องนอนซาตินซะอีกนะครับซึ่งพอมันเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะหรือว่าซิสเตอร์ลิลลี่จะกินสาวน้อยไบโพล่าคนนี้แบบนิ่มๆได้แล้วเพราะยังไงยังไงสาวน้อยไบโพล่าคนนี้ก็ทำอะไรซิสเตอร์ลิลลี่ไม่ได้อยู่ดีเพราะซิสเตอร์ลิลลี่นั้นน่ะมี heal แบบ auto นะครับแต่จากมุมมองของผมนะผมมองว่าต่อให้ซิสเตอร์ลิลลี่มี heal แบบ auto ติดตัวอยู่เนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถเอาชนะสาวน้อยไบโพล่าคนนี้ได้ง่ายดายอะไรขนาดนั้นเพราะผมมองว่าสาวน้อยไบโพล่าคนนี้น่าจะมีความเร็วเป็นอันดับต้นๆในแก๊งเจ็ดริวเซนเลยนะครับก็แบบถ้าเกิดตัวเธอไม่ได้มีความเร็วเป็นอันดับต้นๆเนี่ยไอการที่จะทำให้เลือดของคู่ต่อสู้สาดกระเซ็นออกมาได้นั้นก็เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยทีเดียวก็แบบจะเข้าไปฟันคู่ต่อสู้ได้ยากไงครับถ้าเกิดไม่ได้เร็วที่สุดอะนะหรือคือจะบอกว่าความสามารถทางด้านความรวดเร็วว่องไวของเธอคนนี้เนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับนิสัยที่ชอบเลือดสาดกระเซ็นของเธอนั่นเองและก็ด้วยความที่สาวน้อยไบโพล่าคนนี้เปิดใส่ซิสเตอร์ลิลลี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง confirm ได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับว่ายังไงยังไงซิสเตอร์ลิลลี่ก็ต้องได้ซัดกับสาวน้อยไบโพล่าคนนี้อย่างแน่นอนก็มีการเปิดใส่หน้ากันไปแล้วนะครับจะไม่สู้กันได้ยังไงถูกต้องไหมล่ะแต่ผมมองว่าจุดสำคัญของการต่อสู้ของพวกเธอทั้งสองคนนี้นั้นจะไม่ได้อยู่ที่การต่อสู้อดุเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอนแต่น่าจะอยู่ที่ skill ปากที่ทั้งสองคนนี้จะสาดใส่กันเสียมากกว่าเพราะตั้งแต่ซิสเตอร์ลิลลี่ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่จนกลายเป็นแก๊งพาลาดินขึ้นมาได้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวเธอนั้นน่ะจะมีความปากแซบมากมายเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลอลังการรามกรสถานสิริจักรแบบจัดเลยทีเดียวก็อย่างในตอนนี้เมื่อซิสเตอร์ลิลลี่ได้เห็นว่าสาวน้อยไบโพล่าที่กำลังอยู่ในโหมดติ๋มๆเนี่ยบอกว่าวันนี้คงเป็นวันสุดท้ายแล้วอะไรประมาณนี้ซิสเตอร์ลิลลี่นั้นก็ทำท่าทำทางเยาะเย้ยประมาณว่าน่าสงสารจังนะงั้นฉันจะส่งไปให้สบายๆก็แล้วกันอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมแบบเฮ้ยซิสเตอร์ลิลลี่มันเปลี่ยนไปแล้วว่าท่านผู้ชมทุกท่านคือแบบเธอคนนี้ไม่ใช่ซิสเตอร์ลิลลี่คนเดิมที่พวกเรารู้จักกันอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะซิสเตอร์ลิลลี่ที่พวกเรารู้จักเนี่ยคงจะไม่พูดอะไรแบบนี้ออกมาเป็นแน่แท้ส่วนทางด้านสาวน้อยไบโพล่าในโหมดนิสัยผีบ้าปีศาจร้ายนี่ก็ไม่ต้องสืบเลยครับ skill ปากของเธอนั้นก็คงจะรุนแรงไปอย่างมากพอๆกับนิสัยของเธอนั่นแหละหรือคือจะบอกว่าในเวลาที่เธอทั้งสองคนนี้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน skill ปากที่สาดใส่กันจะต้องดุเดือดเลือดพล่านยิ่งกว่าการต่อสู้เป็นสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับก็ช่างเป็นอะไรที่ห้ามพลาดไปเด็ดขาดเลยนะสำหรับการต่อสู้ของซิสเตอร์ลิลลี่กับสาวน้อยไบโพล่าโหมดผีบ้าคนนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่านะก็ต้องบอกเลยว่าการต่อสู้ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่มีความดุเดือดเลือดพล่านไปอย่างมากเลยทีเดียวคือมันเดือดขนาดที่ว่าน้ำเดือดพันองศาก็ยังสู้ไม่ได้อะนะมันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้พวกเราทุกคนนั้นน่ะต้องมารอดูติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปคือห้ามพลาดแม้แต่ตอนเดียวเลยนะที่บอกให้ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้แค่ก่อนคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อชอบติดปีกบิดไปจะได้สามารถหากันเจอได้ไม่ยากอีกด้วยเนาะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทุกสถานที่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย